สวัสดีค่ะ วันนี้พา yy พามาชม สระน้ำที่ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงสระน้ำก็ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะคะ ก็เป็น บ่อน้ำสาธารณะเนาะ ก็ชื่อหมู่บ้านจานแสนชัยเนาะ ตำบลจานแสนชัย ก็เป็นคนละตำบลนะคะ ก็มองไกลๆนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้พัฒนาหรือว่าปรับปรุงเลยเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะรกมากเลยนะคะ ปกติไวๆไม่เคยเข้ามานั่งตรงนี้นะคะ ก็จะขาดการดูแลมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ปกติที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่พักผ่อนเนาะ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชุมชนเลยนะ ในหมู่บ้านนี้เนาะ มาวันนี้ทำไมรกอย่างนี้เนาะ เอาขึ้นละ ตรงนั้นเลย <laughs> เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน นี่นะคะ ก็ รกมากเลยนะคะ ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ลอยกระทงของหมู่บ้านของหมู่บ้านเนาะใช่ แต่มาครั้งนี้รู้สึกว่าจะรกนะคะ หรือว่าจะรอให้ใกล้จะถึงเทศกาลก่อนหรือเปล่า นะคะไวๆก็เลยแวะหน่อย ปกติก็จะเป็น ที่สาธารณะเนาะ ทำไมครั้งนี้รกรุงรังรก ทึบเลย ไม่เหลือเค้าโครง เหมือนเมื่อครั้งก่อนเลย แต่มันสำคัญตรงนึงนะคะว่ามันเป็นแหล่งซ่องสุมของสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนาะ เขาก็เลยอาจจะมีการ ยกเลิก ปรับปรุงการ แบบที่คุยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ น่าเสียดายนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลยมันเป็นร่มรื่นเหมือนกันเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัด บ้านจานแสนชัยเนาะ ยังไปไม่ถึงเลยเนาะว่าท่านปิดประตูเนาะคงไม่ได้เข้าไป ชมภายใน แต่เราจะลองไปข้างๆทิศตะวันตกว่า ประตูโบสถ์ จะเปิดประตูวัดเนาะกำแพงวัดจะเปิดไหมเนาะ อันนี้เราก็ แวะมาชมตรงที่เขานั่งพักผ่อนหย่อนใจเมื่อครั้งก่อนเนาะ ก็ร่มรื่นนะคะเป็นต้นลำดวนนะคะเพื่อนๆมีต้นลำดวนแล้วก็ต้นกะลาปะพฤกษ์เนาะ นะคะก็ร่มรื่นดีนะคะ แต่ทำไมเนาะ มันขาดการปรับปรุง รกนะคะ รกมาก ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเชื่อมต่อไป ที่ตัวอำเภอนะคะ ก็จะเป็นลาดยางเนาะ เป็นทางหลวงเนาะ ก็จะมีแยก ไปฝั่งคณีแยกเยอะเนาะ บางทีก็ลืมหลงทางเลยล่ะ วันไวก็มาทางไหนก็คงจะต้องกลับทางนั้นนะ เดี๋ยว ข้างหน้าจะมีบ่อน้ำใหญ่นะคะไม่ว่าจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็แวะตรงนี้หน่อย เพื่อเป็นการ พักรถเนาะรถมันไม่แข็งแรงเนาะรถ จิ๋วๆเนาะ รถจิ๋วๆ ไปได้ไม่ไกลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังสาดแสงลอดกอไผ่เนาะจะกระทบกระทบแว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 บมาสวยไหมคะ เนี่ย <laughs> ไวๆขี้เล่นไหม อีกหน่อยอีกหน่อยไหนไหนแวบไหนแสงอยู่ไหน ตามแสงก่อนนี่ไงแสง ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมเล็กๆน้อยๆเนาะ